บล็อกเชน อำนาจและความปลอดภัยในการอายัดเงิน บล็อกเชนไม่ใช่สวรรค์ของความปลอดภัย การวิจัยล่าสุดจาก Lazarus Security Lab ของ Bybit ได้เผยให้เห็นถึงความจริงที่น่าตกใจการตรวจสอบ หนึ่งร้อยหกสิบหก บล็อกเชนได้นำไปสู่ค้นพบว่า สิบหก เครือข่าย สามารถอายัดเงินคุณโดยตรง แต่ที่น่าสนใจคือวิธีการทำนั้น จากการวิเคราะห์เครือข่ายทั้ง สิบหก รายพบว่ามีกลไกการอายัดบัญชีที่แตกต่างกันออกไปสามประเภท Hard-coded Config File และ Smart Contract บางเครือข่ายใช้การแฝงโค้ดคำสั่งอายัดบัญชีไว้ตั้งแต่ต้นในขณะที่บางเครือข่ายใช้การกำหนดค่าในไฟล์ config file ซึ่งมักจะเข้าถึงได้เฉพาะผู้ตรวจสอบความถูกต้องและนักพัฒนา อีกทั้งยังพบว่า Huobi Eco Chain เป็นเครือข่ายเดียวที่ใช้ Smart Contract ในการอายัดบัญชี แต่ที่น่าสนใจยิ่งขึ้นก็คือการตรวจพบความเป็นไปได้ของการอายัดบัญชี ในอีก สิบเก้า บล็อกเชน บล็อกเชน Cosmos Atom ถูกสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากการใช้ Modular Account ซึ่งแตกต่างจากบัญชีผู้ใช้ทั่วไป และสามารถระงับการทำธุรกรรมได้ แต่ที่นี่ก็คือจุดที่สร้างความพิพากษาขึ้นการเพิ่มความปลอดภัย ด้วยการระงับการทำธุรกรรมนั้น มันสามารถช่วยป้องกันมิจฉาชีพ ได้แต่ในเวลาเดียวกันมันก็อาจเป็นการมอบอำนาจให้กับบุคคลบางกลุ่มเพื่อเซ็นเซอร์ข้อมูล ได้การกระจายอำนาจในเครือข่ายบล็อกเชน จึงกลายเป็นหัวข้อที่น่าสนใจและน่าสังเกต บล็อกเชน อำนาจและความรับผิดชอบการนำระบบควบคุมฉุกเฉินเข้ามาในเครือข่ายบางแห่ง ทำให้คำถามเกิดขึ้นว่าการรักษาความปลอดภัย และการกุมอำนาจจะสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างไร คุณคิดว่าการกระจายอำนาจในเครือข่ายบล็อกเชนนั้นยังคงเป็นเรื่องที่น่าเชื่อถือได้อยู่หรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น